คำเตือน คลิปวิดีโอนี้จัดทำขึ้นเพื่อความบันเทิง อาจมีภาพและเสียงที่มีเนื้อหาหยาบคาย เด็กที่มีอายุต่ำกว่า สิบแปด ปี ควรได้รับคำแนะนำ ย้ำ การพนันมีความเสี่ยง ไม่แนะนำให้เล่นตามนะจ๊ะ
โอเคก็สวัสดี เอฟ ซี สายเขียวทุกทุกท่านกับวันฮาโลวีนวันนี้เพื่อนครับ เออ นี่ฮะ ในกลุ่มพี่บังครับ request กันมาว่าให้พี่บังและก็
สวัสดีครับ
โอ้โห
ผมมามี่ครับนะ
เพิ่งถึงเลยนะ ให้พี่บัง
ก็ตามสัญญานะ
ให้บังกับไมอามี่มาเล่นเกม
<laughs> ผี ผี
ผีเกี่ยวกับเทศกาลฮาโลวีน
ฮาโลวีน
เดี๋ยวหาก่อนนะครับท่านผู้ชมทั้งหลาย
ผมเห็นก่อนเลยเกมแรกครับพี่บางครับ
ไหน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 
นั่นไง ไอ้กะโหลก
ไหนวะ
นั่นไงวายแบริโตอ่ะ
อ้าวไวแบนิโต้กะโหลกหนึ่ง
หนึ่งละหนึ่งละ มีเกมไหนอีกเพื่อนครับ ไอ้นี้ได้ไหม
เดินลงมา
ไอ้ฟักทองได้ไหม
ได้ดิเฮ้ย เออ
อ่ะสอง
สองเกมอ่ะ เดี๋ยววันนี้เราจะมาลอง test กันสองเกมเพื่อนครับ อ่า แต่ก่อนจะไปรับชมเรามาดูกลุ่ม Lucky Time ของเรากันก่อนเพื่อนครับ มันเลยเวลามาแล้วแหละ ต้องยอมรับตรงๆนะ แต่เจสันหวยมันแจ้งมานี้ดูดิอุตส่าห์มี
โหไม่ทันว่ะ
ไม่ทันแต่ไม่เป็นไรครับ ยังไงเรามาทำตามสัญญาแล้วกันนะ เออขอให้ดูบรรยากาศเท่านี้พอนะ ก่อนไปไปรับชมเนี่ย เอาเกมมาดีคุณมามี่
ผมขอผมขอลั่นเกมข้างล่างก่อนแล้วกัน เพราะว่าไม่เคยเล่นครับเพื่อนครับ
นี่นะ
อ่า
อ่า เดี๋ยวเราจะเล่นเกมไอ้ฟักทองผีก่อนเบอร์ครับ นะครับ อ่า ทุนเท่าไหร่
เหมือนเดิมครับห้าพัน
โอเค เหมือนเดิมไปครับ โอเค ก่อนรับชมก็ฝากเพื่อนกดไลค์ กด subscribe เป็นกำลังใจพี่บังและไมอามี่ด้วยนะครับ และก็เช่นเคย ไม่แนะนำให้แบบและทำตาม โปรดรับชมเพื่อความบันเทิงเท่านั้นครับผม แล้วก็ สนใจเข้ากลุ่มก็ไปดูคอมเมนต์แรกใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับ
อะไร <laughs> ไม่เตรียมกันก่อนพี่บัง
ไม่ได้
เอาโถเอ้ย
โผชื่อมาเลยนะเมื่อกี้นะ Mister Halloween
โอ้โหอ้าวชื่อก็ใช่แล้วนี่หว่า
โอ้โห เหมือนเดิมครับ ทุนห้าพันโอ้โห ร้อยห้าด้วย
เอ้ยผมขอดูข้างในก่อนได้ไหม มันประมาณไหนผมไม่เคยเล่นเลยเกมนี้
พี่บังพี่บังไปแอบ test มาแล้ว
เอาไปเทปมาแล้วเหรอ
ใช่
เอ้ยของเราต้องเราปกติเราเล่นเท่าไหร่อ๋อห้าสิบหมุนใช่ไหมโอเคอะ
ห้าสิบหมุนไง ไปครับ bet ร้อยไปครับ พี่บังแอบ test มาแล้ว
มันประมาณไหนพี่บังครับเกมนี้ฮะ
scatter สามตัวครับ ไอ้ผีเนี่ยสามตัว
ข้างหน้า
อ่า
free spin ใช่ไหม
คำนวณคือสามสามอันเหมือนเดิมสามช่องแต่ไม่มีแบบโป๊ะบ้านะ
อือฮึ
แล้วก็มีนี้ครับเพื่อนครับ random มี random ให้ด้วยนะ
อ่า
มันมี random ด้วยนะ random เปลี่ยนเปลี่ยนสัญลักษณ์
เฮ้ยสนุกแบบนี้สนุก
แต่แต่ไม่มีโบ๊ะบ้านะ จบเท่านี้คือเท่านี้เลย
ไม่มีการ combo
อ่าไม่มีแต่ว่ามันจ่ายแพงนะ
อ่า
พี่บังไป test มาแล้ว ค่อนข้างจ่ายแพงมาก
โอเคหวังว่าให้มันจ่ายแพงจริงๆนะ
ต้องภาวนาภาวนา ให้มันเข้า scatter อย่างเดียว แล้วสนุกมากเข้า scatter แล้วสนุกมากว่าใช่ไอตัว
ด้านในล่ะครับ
Y เนี่ยมันจะล็อก
อ่าฮะ อ่า
แล้วมันก็จะวิ่งมั่วเลย พี่บังไปแอบมาเล่นอย่าถามนะว่ากูได้ไหม
ไม่ถามแล้วกันถ้าถ้าเงียบๆแบบนี้
โอเค โอเคกูหมดเป็นสองสามพัน แม่งเอ้ยปั่นอยู่ทั้งวัน
<laughs>
โอ้โหมาดูครับวันนี้ว่าจะไปหลอกผีหรือผีมาหลอกเรา
โอ
โอ้้ยเอ้ย
ยแต่ ล่าสุดคือไปแล้วนะครึ่งทางพี่บังครับ
เอ้ยขอไม้เดียวพอคือให้ scatter เข้าพอ
คือรู้เรื่องเลยใช่ไหม
วันเป็นไงเป็นยังไงโอ้โหแม่งเบากริป เฮ้ยจ่ายแพง
<laughs>
<laughs> เฮ้ยจ่ายแพง
โอ้โหยังไม่เห็นช็อตแทงออกมาเลยเนี่ย
มาแล้วดอกนี้
เท่าไหร่โอ้โห
โอ้ย
ได้อยู่หรือเปล่า
ไม้เดียวห้าไม้เดียวห้าเท่านะถ้าเทียบไปแล้วนะไม้เดียวห้าเท่านะ
จะได้เห็นไหมเนี่ย scatter เฮ้ยเดี๋ยวก่อนพี่บาง
ว่า
แล้วถ้า แม่งห้าห้าพันเราหมดก่อนล่ะ
ยังไม่หมดเลยป่ะเห็นเปล่าคุณมามี่
ผมกลัวมันจะไม่ต่อไม่ได้ต่ออีกเกมมาเลย
ต่อยต่อยสักสามสิบหมุนเอางี้ คุณกล้าป่ะ
ผมใจอยู่แล้วพี่บัง
ถ้าหมดเดี๋ยวต่ออีกห้าพันอีกเกมหนึ่งเลย
โอเคได้
ไอ้กะโหลกผี
ได้
เอาดี
ไหนๆก็เพื่อนๆ request กันไปแล้ว
คือให้มันหมดคือเดือนนี้ระยำมากครับ วันนี้ทั้งวันระยำมากครับ
<laughs>
บอกเลยว่าเสาร์อาทิตย์เตือนเตือนเตือนทุกๆคนเลยนะว่าอย่ามาเล่นนะสิ้นเดือนเนี่ยมันดูดยับ
อืม
ระยำมากเลยครับทั้งวันแล้วนะ แล้วต้องมาทำตามสัญญาอีกเนี่ยโอ้โห
เออ
ขอเวลาไม่นานเลยกู
เฮ้ยเราเราเราข้ามเรื่องนี้ไปดีกว่า
เวน โอเค
เราไม่ยุ่งดีกว่าพี่บังเรื่องนี้
โอ้โหมาตามคำสัญญาครับ
<laughs>
อยู่กันยาวฮะเป็นไงฮะช็อตนี้โอ้โหเบากริป เป็นไง
เอ้ยเฮ้ยเฮ้ยอะไรอ่ะโอ้โหมีเอฟเฟกต์ฟลิปฟลับแต่คือแบบเงินมึงไม่ฟลิปฟลับเลยอ่ะ
โอ้โห อยากได้ scatter อ่ะ เออวันนั้น scatter มาพี่บังตกใจนะปกติมันเข้าง่ายมากเลยนะ scatter เนี่ยหมุนไม่กี่ครั้งมา ทำไมวันนี้มันยากวะ
โอ้โห อะไรวะเนี่ย
ทำไมวันนี้มันยากวะ หมดแล้วไหมมี่ขอกดมือเลยกันนะหกร้อย กูรู้สึกว่าระยำมากเลย
โอ้โห
เหมือนเอามาทิ้งเล่นเลยอะมา
มันเร็วไปหรือเปล่า
มามี่ครับ
โอ้โห
เหลือห้าสิบสี่ครับมามี่
มันเร็วไปหรือเปล่า
เอาสิ เอาสี่สิบห้าแล้วกัน โอเคครับผมเกมแรกไม่มีอะไรเลย
โอ้โหรู้ รู้ คือรู้รู้อย่างนี้ผมน่าจะไปเกมนู้นก่อนว่ะพี่บังเอ้ย
ไป
โอเคอ่ะเดี๋ยวไปอีกเกมนึงกันนะครับเพื่อนๆครับ
เดี๋ยวเราไปเจอเกมนู้นขอ อนุญาตไปเติมตังค์แป๊บ
โอเค มาต่อครับเพื่อนๆครับ
อีกหนึ่งเกมครับ
ไอ้เหี้ยห้าพันกูไปอย่างไวเลยนะสี่นาที
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว แป๊บหนึ่ง
แม่งเอ้ย อ่ะ เกมนี้มีเบ็ดร้อยเพื่อนครับเหมือนเดิมไหมพี่บัง
เหมือนเดิม เหมือนเดิม
วัดวัดกันไปนะ
เป็นร้อยห้าสิบหมุน
ทิ้งทวน
โอ้ยกูจะเลิกกันเนี่ย
ทิ้งทวนไป
ทิ้งอะไรอีกอะ
ไอ้เหี้ยใครขอมาว่าฮาโลวีน
ทั้งกลุ่ม
<laughs>
แบบมีเฝ้ารอด้วยนะ
เออ
แท็กมาตั้งแต่เช้า
โอ้โหแล้วดูมันไปดิ
โอ้โห
เย้ย
หลอกหลอนกูแน่นอนครับ
เออไอ้เหี้ยหลอกจัดเลยฮาโลวีนกูปีนี้กูน่าจะจำไปอีกนานอ่ะ
โอ้โห กูคงนอนไม่หลับไวตั้งสองช่องโอ้โหเบาอ่ะ
เอาขอเข้าแบบ หยาบๆสักสักชุดอ่ะ
อื ม
โอเคเลยนะ
เหนื่อยเลยนะเหนื่อยนะวันนี้เหนื่อยจริงครับ มาตามสัญญาจริงนะจริงๆไม่ว่างเลยเนี่ยวันเนี้ย
อืมแล้วคือจริงๆไม่ว่างพี่บังก็ไม่ต้องมาก็ได้
<laughs> ไม่ได้ตามสัญญา
โอ้โหถ้ามาแล้วโดนแบบนี้
โอ้ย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 โอ้โห
ไม่ไหวนะ โอ้โหดู
ตัวแพงทั้งนั้นเลย
ไอ้เหี้ยระวายตั้งขนาดนั้นเพื่อนครับ
โอ้โหมันดันอยู่ในช่องเดียวกันไง
อืมเฮ้ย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 
เอ้ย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 โอ้โห
ขอเถอะเพื่อน โอ้โห
พอกดเทอร์โบมันไม่ให้แบบจังหวะตุ๊บตับเลยนะ มันดึงลงอย่างเดียวเลยอ่ะ
อืม โอ้โหที่คอมโบไม่มาด้วยนะ
เออไม่มีเลยอ่ะไม่มีแบบตั้งไวนะ
เพื่อนครับ เนี่ยวันหยุด วันหยุดครับเพื่อนครับอย่างที่บอกนะ
บอกแล้วนะยังเตือนตั้งแต่เมื่อวานแล้วนะ ว่าหยุดสิ้นเดือนเนี่ยแล้วมันอาถรรพ์ตรงที่เสาร์อาทิตย์ด้วยปกติคือทุก่ทุกเสาร์อาทิตย์จะเน่าจะเน่าตลอดอยู่แล้วอ่ะ
ใช
แล้วมาเจอแบบสิ้นเดือนอีกอ่ะแม่งเอ้ยคูณสองเพื่อนครับ
อืมพี่บังเอ้ย
เราต้องให้กูหมดไปถึงไหน
กูว่า safe safe หน่อยดีไหม หมดแล้วเนี่ย
โอ้โห แล้วต้องให้กูไปถึงไหน
โอ้โหผมว่าลด bet ก่อนพี่บังครับ
กดมือนะ
โอ้โหทำไมรู้สึก
เอ้ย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 
ทำไมผมรู้สึก มือสั่นๆวะ
หมดแล้วครับมามี่จริงๆเลยอ่ะ
โอ้โห ทำไมมัน มันไวจัดเลยนะ
ไม่ได้ลุ้นอะไรเลยมามี่
โอ้โหยำว่ะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมามามี่โอ้โห
โอ้โหดูดิ
ตัวเดียวเนี่ย ไอ้ปะโถ
ไอ้
หยาบคายมากเพื่อนครับโอ้ยวายตั้งสองช่อง
เหี้ยเอ้ย ฮาโลวีนหลอกหลอนกูแน่ๆเลยครับเพื่อนๆครับ
โอ้โหเจ็บว่ะ
เอ้ยเอ้ยเรียบร้อย
เอ้ยรอ โอ้ยเสียตัว อย่าดังไปโอ้โหเสียดายเป็นห้าสิบอ่ะ
โอ้โหเออเอาไม่เป็นไรกูขอทุนกูคืน
<laughs> หมื่นหมื่นหนึ่งของกู
โอ้ยหมื่นหนึ่งกู
ไปแล้วหนึ่งไม้ไปแล้วสองไม้ไปแล้วสาม
โอ้โหอย่าว่าวเยอะเพื่อนครับมาหน่อย มึงเข้าแล้วมึงก็ไม่คำนวณแบบนี้ก็ไม่เอานะเพื่อนครับ
เอาอีกดิเอาอีกดิ
เอาอีกสิบหมุนครับ
สิบหมุนคูณสามเนี่ยนะ
เอาผมขอแบบไม่ ไม่โลภแล้วกันพี่บัง
มาสิบจังหวะนี้ได้แน่นอนฟ้าบ
ผมขอคืนก่อน
กีตาร์ช่องหนึ่งโอ้โห
โอ้โห อ่ะอีกแปดหมุนครับคูณห้า
ใจมัน ใจมันหยาบ
โอ้เบ็ดห้าสิบ
โอ้ยโอ้ยโอ้ยสวยสวยสวย
ต้องมาแล้วนะ เอ้ย
โอ้ย มาว่ะ
เอ้ย
มาว่ะมา ว่ะมาว่ะ
comeback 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 หรือเปล่า
ยังยังยัง
comeback หรือเปล่า
ยังไม่ได้ครึ่งทางเลยมามี่ อีกหกหมุนขอแบบจำๆหน่อยมามี่
โอ้โหเอ้ย
อีกสี่แล้ว
มึงอย่างเงียบ
สองสองเป็นไงเอ้ย
เออมึงอย่างเงียบเพื่อน
อย่า
โอเคได้อยู่คิวมา
อีกนิดอีกนิดอืม
<laughs>
โอ้โหสามหมุนสามหมุนคูณสิบวัดใจ
คูณสิบ อย่าเพิ่งหยุดโอเคได้อยู่โอเคได้คิวครับ
เออสวยได้คิวได้คิว
มา เคต่อสวยเพื่อน
เคสวย ไหวตั้งแบบนี้สิบโอ้โห
สิบ ปับยังไงเพื่อนครับ โอ
โอ้โหอีกนิด
้ ย เคมาโอ้โห เลิกไหมพี่บัง
โอ้ยนิดเดียวอีกสองหมุนขอให้ถึงขอให้ถึง
เลิกไหมพี่บัง
ถึงนี้กูเลิก
<laughs>
เลิกดีกว่าปะ
เออ
นะ ยอมยอมขาดเอ้ยยอมขาดทุนเท่านี้พอดีกว่า
โอเค เอออะ
ไม่ไหวว่ะไม่ไหวจริง
ไอ้เหี้ย
ปัดเศษแล้วกันปัดเศษขอปัดเศษขอปัดเศษมามี่
ใจจะวายว่ะใจจะวายว่ะ
ขอปัดเศษนะขอปัดเศษนะ
เอาเท่าไหร่เอาเท่าไหร่เสร็จเท่าไหร่บอกก่อนบอกก่อนบอกก่อนโอเคโอเคโอเค
ขอปัดเศษ นี่ไงแปดร้อยแปดร้อยบอแปด สิบหมุนบอแปดหมุนแปดหมุนเอ้ยเอ้ยมามันไหลไงมามี่ดูดิโอ้ยมามี่
<laughs> เอออ่ะอ่ะอ่ะโอเคโอเคครับ โอ้โหย เฮ้ยอะไรวะ เฮ้ย
มามี่ปัดเศษไหม
โอเคอ่ะผมให้พันห้าอ่ะไปยาวแบบนี้
มันมาแล้วมามี่
แบบนี้อยู่ยาวโอเค
มันมาแล้ว
แบบนี้อยู่กันยาวเพื่อนครับ
โอ้ยเอาแล้วเอาแล้วเอาแล้ว
เอาแล้วเพื่อน โอ้โหแม่งเอ้ย
อุ้ยคือเราถอดใจมากเลยนะเมื่อกี้
ไอ้เหี้ยเกือบจะเลิกแล้วนะเมื่อกี้นะ
<laughs>
<laughs> เอาว่ะ ไอ้เหี้ยแล้วมา ดอกเมื่อกี้มันคำนวณอะไรวะพี่บังแม่งสองพันกว่า
ไม่แน่ใจ
เออมองไม่ทัน
โคตร
เออตอนแรกตั้งตั้งใจมาปัดเศษนะ
อุ้ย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 โอ้โหหายตั้งสวยว่ะเสียดาย
เอา
เอาแล้วเพื่อน
โอเคสองช่องสวยเพื่อนครับ
ปั๊บโอ้โห
เอ้ย
อื อมามี่ว่าไงล่ะ
ผมรักฮาโลวีน
มามี่ว่าไงล่ะ
ผมรักฮาโลวีนครับ
โอ้ยมึงเพิ่งกำไรพันหนึ่งมึงรักแล้ว
<laughs>
กูนะ กูบอกตรงเลย
เอ้ยเอ้ย
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
โอ้โหย
โอ้ยปัดเศษเรานานเลยนะ
เอ้ยโอเคโอเคว่ะมันเริ่มมาว่ะ
คิวโอ้โหคิวไม่ลงว่ะ
อืมหายแล้วเพื่อนครับ
ขอทุนคืนสุดท้ายขอทุนคืน ตอนนี้เพื่อความบันเทิงแล้ว
อ่าอ่าอ่าฮะอ่าฮะ
ไป ไหวตังแบบนี้ได้เคสวยมาอีกแล้วเพื่อนโอ้ยเป็นไง
เค โอ้ย เอ้ย อืม
ไม่ยอมอ่ะมันไม่ยอมอ่ะไอ้นี่ เข้า free spin หน่อยสิ free spin หน่อยสิโอ้ยโอ้ยโอ้โห
อุ้ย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 
โอ้ย
เฮ้ยมันว่ะพี่บางเอ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเกมนี้มีแนวโน้ม
เออ
ดูดีกว่าเกมแรก
เกมแรกนี่ไวจัดเลยนะไอ้เหี้ยแทบแทบไม่ต้องลุ้นเลยอะ คือมันอะไรของมันวะคือไหลปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บหมด
มันไม่มันไม่เข้า scatter แต่ว่าถ้า
สามนาทีเอ้ยหมดห้าพัน
ถ้ามันเข้าจะแพงมาก เอาเรื่องว่ะเกมนี้ เหลือหมื่นหนึ่งคือเลิกนะ เรากดไปเรากดไปเรื่อยเลย
อ่าฮะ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 
ขอ free spin ได้ป่ะ
ผมลุ้นผมลุ้นอยู่ครับ
สักหน่อยสักหน่อย สักหน่อย
เมื่อกี้เมื่อกี้ก็หยาบคายนะ bet ห้าสิบ
กลับมาเหลือแปดหมื่นแล้วไหมมี่ปัดเศษแล้ว
ห้าสิบได้ไหมเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เอาเนี้ยเอาเนี้ยเนี้ย
ถอยถอยถอย โอ้โหพี่บัง
อีกหมุนหนึ่งสุดท้าย เอ้ยเอ้ย
โอ
โอ้โห้
ย มึงรอมึง
เลิก เลิก
มึงเป็นน้ำเหี้ยอะไรเนี่ย
เพื่อนครับ โอ้โห
โอ้โห
ดูมันโผล่ตูดมา โอ้ยกะโหลกกู
เอาไงเอาไง
เออพอเท่านี้แหละ
โอเคโอเคโอเค
โอ้ยใจจะวาย
โอ้โหแม่งเมื่อกี้เกือบจะสิ้นแล้วนะเพื่อนครับ
ไอ้กลับมาได้ครับ
เออ
แล้วเกือบจะเข้า free spin bet ร้อยด้วย
โอ้โห
โอ้โหสุดจัดฮาโลวีนหลอกหลอนกูเหลือเกินคืนนี้ดีที่นางนอนหลับเกือบจะไม่หลับแล้วตอนแรก
อืม <laughs>
เออเหนื่อยมากเหนื่อยมาก
เอาก็ มาจัดให้เรียบร้อยนะสำหรับคนที่ขอมาว่าให้พี่บังกับผมมาจัดให้ใน
อ่า
ช่วงฮาโลวีนนะครับเพื่อนๆครับ
ตามคำสัญญาครับอย่างเคยนะพี่บังมันตายยากว่ะ <laughs> เสียงดังนะสิ
อ่า อืม คือ
<laughs> โอเคสำหรับวันนี้ก็ฝากเพื่อนๆกดไลค์กด subscribe เป็นกำลังใจให้พี่บังและ My Army ด้วยนะครับและเช่นเคยนะไม่แนะนำให้เลียนแบบและทำตามรับชมเพื่อความบันเทิงเท่านั้นครับผม